สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ My Dear Journey ค่ะ วันนี้นะเราก็จะมาทำคลิปพิเศษนะคะ เพื่อฉลองที่ช่องเรามี Subscriber ถึง 5,000 คนแล้วนะคะ เย้กวางก็จะมาอัปเดตนะคะ พลังงานดีๆนะคะ พลังงานเด่นๆนะคะที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆชาวเมษในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะสำหรับใครที่กำลังรอคลิปความรักความสัมพันธ์นะคะ กวางก็จะรีบทำตามมานะเหมือนเดิมนะคะแล้วก็จะแยกเป็น ตามสถานะนะ แต่วันนี้เราก็จะมาเช็คพลังงานดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆก่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะคะ กดกระดิ่งติดตามช่องกวางเอาไว้ด้วยนะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าในช่วงนะคะเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะ ช่วงนี้เนาะจังหวะเวลานี้นะคะ จะมีพลังงานเด่นๆ อะไรเกิดขึ้นกับเพื่อนๆชาวเมษบ้างนะคะ ว้าว Knight ถือถ้วยเปิดมาก็เป็นความรักหวานชื่นเลยนะคะ ว้าวหนึ่งดาบ Knight ถือเหรียญ เพื่อนๆ เดี๋ยวดูก่อนนะ ก็รู้สึกว่าน่าจะเพื่อนๆชาวเมษนะคะ น่าจะเนื้อหอมมากๆนะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ขอดู Knight ถือถ้วยหน่อยค่ะ ว้าว ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ กวางลืมอัดเสียงนะ เพราะว่าเผื่อว่า ไมค์กวางไม่ค่อยดีนะคะ ช่วงนี้เผื่อว่าเดี๋ยว เสียงจะไม่ได้นะคะ มาค่ะ ใบแรกนะพลังงานแรกนะเพื่อนๆได้ Knight ถือถ้วย2เหรียญ5ดาบ แล้วก็1ไม้เท้า ก็รู้สึกว่าสำหรับเพื่อนๆชาวเมษถ้าเกิดว่าใครนะคะ ที่กำลังเป็นคนโสดอยู่นะ ก็รู้สึกว่าเพื่อนๆจะมีใครบางคนที่เขามาสนใจเรา อาจจะเป็นชาวมีนกรกฎพิจิกก็ได้นะคะ ชาวธาตุน้ำนะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้นะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ก็รู้สึกว่าคนคนนี้เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะบุคลิกที่มีความหวานละมุนละไมอยู่ในทุกตอน คือเขาจะเป็นคนที่ดูมีความนุ่มๆเป็นคนหวานๆเป็นคนสุภาพ เป็นคนที่พูดเพราะๆหน่อย แล้วก็ชอบเซอร์ไพรส์ ชอบดูแลเอาใจใส่ ก็รู้สึกว่าคนคนนี้เขามีความรู้สึกที่ดีมากๆให้เรา แต่ว่าอาจจะเป็นพลังงานก็รู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าใครที่โสดเนี่ยน่าจะเป็นคนใหม่ๆเลย ไม่ใช่คนเก่าๆที่เคยวนเวียนอยู่ในชีวิตเรา เพราะว่ามาพร้อมหนึ่งไม้เท้า เขามาพร้อม passion ดีๆมากๆ ก็รู้สึกว่าคนคนนี้เขาอาจจะส่องเรามานานแล้วก็ได้นะ แล้วเขาก็มองว่า คือเขามองว่าตัวเราเนี่ยน่าจะ ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยก้าวเข้ามาหรือว่าเข้ามาเดินหน้า อยากที่จะสานสัมพันธ์กับเรา ก็รู้สึกว่าเขาก็รู้สึกกลัวเหมือนกันว่าเขาต้องมาตบตีแย่งชิงอะไรกับใครหรือเปล่า เพราะว่าเพื่อนๆน่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในช่วงเดือนพฤษภาคม หรือว่าตั้งแต่ช่วง เพราะกวางจำได้ว่าเพื่อนๆชาวเมษเนี่ย สำหรับชาวโสดนะ ที่เข้าที่กวางอ่านมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ย เพื่อนๆมีเสน่ห์มากๆ ตั้งแต่ต้นปีแล้วก็รู้สึกว่าคนคนนี้เขาก็รู้แหละ แล้วเขาก็น่าจะลังเลมานาน แต่ก็รู้สึกว่าเขาอาจจะเริ่มออก action ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนโสดอยู่นะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย แล้วก็เป็นไปได้ว่าความรู้สึกว่าเพื่อนๆน่ะก็น่าจะแอบสนใจคนคนนี้เหมือนกัน เพราะว่าเขามาพร้อม 1ไม้เท้า คือเราเป็นชาวธาตุไฟ เราจะเป็นคนชอบคนที่มี energy สูงๆเหมือนกัน แล้วก็คนคนนี้เขาตอบโจทย์เราด้วยความมีความนุ่มนวลละมุนละไม คือน้ำกับไฟเนี่ยบางทีมันเจอกันเนี่ยมันก็จะมีความที่แบบว่าลงตัวนะ เพราะว่าชาวธาตุไฟเนี่ยเรามักจะมีความที่แบบรวดเร็วปราดเปรียวแต่บางครั้งก็ใจร้อน แต่ชาวธาตุน้ำเนี่ยมันจะมีความ เย็นๆน่ะเขาจะไม่ได้ร้อนเหมือนเรา เขาจะไม่ร้อนแรงแบบ passion แต่เขาจะเป็นแบบเหมือนน้ำชโลมจิตใจอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าถ้าใครที่ยังเป็นคนโสด แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่กำลังมีความรักความสัมพันธ์อยู่แล้ว ก็อาจจะได้รับเซอร์ไพรส์บางอย่างจากคนรักนะคะเขาอาจจะมีของขวัญดีๆอยากที่จะมามอบให้เรา หรือว่าเขาไปเที่ยวมาเขาก็อาจจะแบบอยากจะปลุก passion ขึ้นมาใหม่ในความสัมพันธ์ หรือถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมีปัญหาอยู่กับคนรักนะคะ เป็นไปได้ว่าเขาอยากที่จะมาขอโทษขอโอกาส แล้วก็อาจจะมีของขวัญ ก็รู้สึกว่าเขาน่าจะมาพร้อมของขวัญอะไรที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าดูน่าประทับใจ คือมันอาจจะไม่ใช่ของขวัญที่มีราคาแพง เพราะว่ามันเป็นไนท์ถือถ้วย ถ้าเป็นไนท์ถือแบบ ถ้าเป็นไนท์ถือเหรียญเนี้ยอาจจะเป็นลักษณะที่แบบว่าโหของที่ดูมีคุณค่าเลอค่าอะไรเงี้ย แต่ว่าไนท์ถือถ้วยเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบว่าอาจจะเป็นของที่มันแบบว่าดูมีคุณค่าทางใจอ่ะ เป็นของน่ารักน่ารัก อาจจะเป็นของทำเอง หรือว่าเป็นของที่เขาซื้อมาในที่เขาไปเที่ยวแล้วเขานึกถึงเราอะไรเงี้ย ประมาณนั้น ใบที่2นะคะได้1ดาบ เพื่อนๆน่าจะได้ มีความชัดเจนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเรามาขยายกันก่อนละกันว่า1ดาบคืออะไร Tower Judgment หู7ไม้เท้า ก็รู้สึกว่า เกือบจะทุกราศีเลยนะ จะมีลักษณะของพลังงานคนเก่านะคะ อยากที่จะวนเวียนกลับมา ถ้าใครนะคะที่กำลังรอความชัดเจน หรือว่ากำลังแบบมีปัญหากับคนรักเก่า หรือว่าอาจจะเลิกไปแล้วแหละ แต่ว่ามันยังไม่เด็ดขาด เพื่อนๆกำลังจะได้มีความชัดเจนกับตัวเอง ก็รู้สึกว่าไม่ได้ชัดเจนกับใครเลย แต่เราจะมีความชัดเจนกระจ่างแจ้งในตัวเองว่า โอเค เราจะตัดสินใจแล้วนะ ที่จะสักอย่างหนึ่ง ก็มีความรู้สึกว่ากับคนเก่าๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่า มันเป็นปัญหาที่หนักหน่วงมากๆ ก็รู้สึกว่าเพื่อนๆน่ะพร้อมที่จะปล่อยให้เหตุการณ์น่ะมันถล่มลง คือถ้ามัน คือหมายถึงว่าเขาเรียกนะ ถ้ามันจะอยู่ก็อยู่ ถ้ามันจะไปได้ก็คือไปได้ แต่ถ้ามันจะไปไม่ได้ เราก็จะปล่อยให้มันถล่มลงไปต่อหน้าต่อตานี่แหละ แล้วก็คือเพราะรู้สึกว่าเราจะสร้างกำแพงขึ้นมาแบบว่าเพื่อปกป้องตัวเราเอง พลังงานของเรา แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความกระจ่างแจ้ง ก็รู้สึกว่าเพื่อนๆจะตัดสินใจอะไรบางอย่าง หรือได้รับการ ติดต่อจากการตัดสินใจบางอย่างจากเขา ก็รู้สึกว่ามันจะมีการตัดสินใจเกิดขึ้น ไม่ว่ามันจะเป็นฝั่งเราหรือฝั่งเขา มันจะมีความชัดเจน ถ้าใครที่มีปัญหาอยู่ มันจะได้มีการเคลียร์กัน คือการเคลียร์ตรงนี้ก็รู้สึกว่า ไม่ล่มสลายไปเลย ก็ได้มีการเริ่มต้นกันใหม่ ก็ลองดูแล้วกันว่า ลอง ไม่ใช่เรียกว่าลองดู เขาเรียกว่า ลองตั้งรับกับสถานการณ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วกันเนาะ แต่กวางว่ามันก็ดีตรงที่ว่ามันจะได้มีการเคลียร์มันจะมีความชัดเจนเกิดขึ้น เดี๋ยวเรามาดูซิว่าในที่เหลือเพื่อนๆอาจจะกำลังได้อาจจะได้โอกาสดีๆในเรื่องของการงาน แบบนึงนะมันจะหล่น ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้ในเรื่องของการงานนะรู้สึกว่าเรา มันไม่ค่อยเป็นอย่างที่ใจหวังรู้สึกว่าการงานมันแบบว่า มันเหมือนกับว่ามันนิ่งๆมันนานมัน ไม่ค่อยมีความชัดเจนอะไรความรู้สึกแต่บอกว่าขอให้เพื่อนๆน่ะ รักษาความ สม่ำเสมอตรงนี้ต่อไปมันอาจจะดูน่าเบื่อไปบ้างงานมันอาจจะดูไม่ได้น่าสนใจไม่ได้สนุกสนานอะไรแต่ก็รู้สึกว่ามันกำลังจะนำพาเพื่อนๆน่ะไปสู่ความมั่นคงแบบช้าๆแต่มั่นคง แล้วก็พยายามแสดงฝีไม้ลายมือของตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดในช่วงจังหวะนี้แหละที่มันเงียบๆนี่แหละที่มันไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นแต่ถ้าเราสามารถที่จะดึงความสามารถตัวเองออกมาและแสดงให้คนอื่นเห็นได้ก็รู้สึกว่ามันจะปังมากๆมันเหมือนกับ นึกถึงยังไงดีนึกถึงว่า ในจังหวะที่ทุกอย่างมันเงียบๆมันนิ่งๆอ่ะแล้วแบบมันมีอะไรสักอย่างที่แบบว่าหูโดดเด่นขึ้นมาเนี่ยหรอไหมคะมันก็จะกลายเป็นว่าเฮ้ย เออว่ะมันเจ๋งว่ะความรู้สึกว่ามันมีลักษณะคือความสัมผัสได้แบบนั้นนะคือถ้าใครที่กำลังเบื่อนะให้เราพยายามหา passion ในตัวเองแล้วก็ พยายาม แสดงฝีไม้ลายมือของตัวเองออกมาแล้วมันจะทำให้เราอะ เหมือนกลับมาแบบ มี spark joy ในการทำงานอีกครั้งหนึ่งมันจะได้มีความแบบว่าโดดเด่นได้อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราให้ไพ่คำแนะนำกันนะคะ แปดไม้เท้าหูแปดไม้เท้าเดนนะคะแล้วก็1ถ้วย เพื่อนๆกำลังจะได้มีการเปลี่ยนแปลง อย่างรวดเร็วแล้วการเปลี่ยนแปลงนี้มันจะนำพาเราไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีขึ้นไม่ว่าสมมติถ้าเกิดว่าใครกำลังรอการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเพื่อนๆจะได้รับการเปลี่ยนแปลงนั้นหรือใครกำลังรอเรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องความรักความสัมพันธ์มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มันจะมาแบบรวดเร็วมากๆเหมือนแปดไม้เท้าแบบว่ามาแบบเอาไม่รู้ร้อนรู้หนาวอยู่ดีก็มาเฉยเลยนะคะแล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบว่าเป็นครั้งใหญ่เลยอะแล้วก็มันค่อนข้างที่จะแบบช็อกซินิมี่เราเหมือนกันแต่สุดท้ายอะมันจะนำพามาซึ่งการเริ่มต้นใหม่ๆที่ดีมากๆที่มัน fulfill ที่มันเติมเต็มไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในเรื่องของการงานหรือว่ามิติอื่นๆในชีวิตนะคะขอให้เราแบบ เขาเรียกไงดีรักษาไฟในตัวเองแล้วก็พยายามมุ่งมั่น ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเนี้ยต่อไปแล้วก็การเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันจะมาแบบที่เราไม่รู้ตัวเลยเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวเมษนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องกวางเอาไว้ด้วยนะแล้วก็มารอติดตามคลิปความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ